สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาขายรถ CRF ปี 2018 นะฮะซึ่ง รถคันนี้พี่ผมเขาไม่ค่อยได้ขับแล้วก็ไม่มีใครขับนะฮะเพราะว่ามันสูงนะฮะ ขายในราคา 130,000 นะครับผม ถ้าใครสนใจนะก็โทรมาได้นะฮะ 0848228137 นะครับผม ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ขับนะฮะขับไปแค่ 3,000 กิโลเองนะฮะ อยู่บ้านจอดอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ค่อยได้ขับนะครับ แล้วก็รถคันนี้ ไม่ค่อยได้ใช้งานหนักเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้เข้าป่าเข้าอะไรนะฮะ สำหรับใครที่ชอบรถแนวนี้นะฮะเข้าป่าเข้าดงหรือว่า เที่ยวพวกออฟโรดอะไรใช้งานที่แบบขึ้นเขาอะไรแบบทุรกันดารหรือแบบชอบแบบสายลุยๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ติดต่อมาได้นะฮะผม ใครที่เคยดูแบบทัวร์กับกาบอะไรเงี้ย <laughs> ก็อยากได้รถแบบนี้ก็โทรมาได้นะฮะที่เบอร์ 0848228137 นะครับผมในราคา 130,000 นะครับผม 130,000 นะฮะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะ